สวัสดีครับพบกับผมเคนนครินทร์ วรรณกิจไพบูลย์และโค้ชหนุ่มจักรพงษ์เมธพันธ์
สวัสดีครับเคน
มาพบกับคุณผู้ชมทางช่อง 7 HD ครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์กับรายการเงินทองของจริงรายการที่จะพูดถึงวิธีการที่ใช้ได้จริงในการแก้ไขปัญหาเรื่องเงินเงินทองทองครับโค้ชครับ
ครับผม
ตอนนี้เวลาเปิดเข้าไปดูพอร์ตของพวกเราครับ
โอ้โหตื่นเต้นเลย
ตื่นเต้นสีแดงทั้งนั้น
สักพัก
สีแดงทั้งนั้น
<laughs> นะ
มีแต่อยู่บนยอดเขา
ครับผม
ติดดอย
อากาศเย็นสบาย
แต่มันอย่างนี้ฮะ
ครับ
ถ้าเกิดว่าเราไม่ขายเราก็ไม่เสียใช่ไหม
เรายังรอได้นี่
แต่ว่ามีคุณผู้ชมทางบ้าน
ครับ
หลายท่านเลยบอกว่าต้องใช้เงินละ
นั่นไง
มีเรื่องฉุกเฉินแล้วก็ไม่ได้ฟังโค้ชก่อนหน้านี้ไงไม่ได้ฟังรายการของเราก่อนหน้านี้เลยไม่ได้สำรองฉุกเฉินเอาไว้
ครับ นั่นไง
เอาไงดีเราถอนเงินจากหุ้นที่ติดลบ
อือฮึ
ที่ติดดอยอยู่
ครับ
มาใช้ดีไหมฮะ
โอ้โหเป็นคำถามที่ยากมากนะมันตัดสินใจยากนะไม่มีใครทนดูกับตัวเองเวลาที่เราต้องขายขาดทุนได้ถ้าคำถามมาอย่างนี้เนี่ยแสดงว่าไม่ได้ขาดทุน 1-2% น่าจะเป็นหลักสิบ
ครับครับ
น่าจะเป็นหลักสิบมันเลยสะเทือนขวัญไงใช่ไหมโดยหลักการถามว่าเราสามารถ cut loss ขายหุ้นนะแล้วก็เอาเงินเนี่ยมาใช้ในเหตุจำเป็นของเราได้ไหมคำตอบคือมันได้อยู่แล้วเพราะมันเป็นเงินของเรา
ครับ ครับ
ส่วนจะผิดจะถูกนั้นเนี่ยมันพูดยากมันบอกไม่ได้เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเขาถือหุ้นอะไรอยู่หุ้นนั้นมีอนาคตหรือไม่อย่างไรนะครับแต่ต่อให้มันมีอนาคตแล้วเราขาดเงินจริงๆมันก็มีความจำเป็นแหละที่ต้องเอามาใช้ดีกว่าไปหยิบยืมคนอื่น
ครับ cut loss
ครับ
นิยามของมันหลักการของมันคืออะไรฮะ
ครับ cut loss ก็คือการตัดสินใจขายนะครับสินทรัพย์ทิ้งเมื่อผลการตอบแทนไม่เป็นไปดังหวังนะฮะ
ทำไมฟังแล้วมันดูเศร้าๆยังไงก็ไม่รู้
คือเราขาดทุนนั่นแหละต้องบอกอย่างนี้เวลาเราซื้อหุ้นสักตัวหนึ่งสมมติเราซื้อมา100 บาท
ครับ
เสร็จแล้วหุ้นมันตกไปเหลือ90 บาทตัวเลขมันก็จะเป็นสีแดงๆแล้ว
ครับ
ก็คือพอร์ตเราติดลบแต่ว่ามันยังไม่ได้ขาดทุนจริงๆมันจะขาดทุนจริงๆก็ต่อเมื่อเรารับรู้การขาดทุนนั้นด้วยการขายมัน เอาละ100มันคงไม่กลับไปแล้วล่ะแล้วดูมีทีท่ามันจะไป80ซะด้วยซ้ำเราไปซะตรงนี้ดีกว่า ก็เลยตัดขายแล้วก็เอาเงิน90กลับมากอดแบบชอกช้ำเล็กๆเพราะว่าเราใส่ไป100 แล้วกลับมา90จริงๆแล้วในเรื่องของการลงทุนเนี่ยเราสามารถ
ครับ
cut loss ได้นะไม่ใช่เรื่องที่ผิดเพราะว่าเวลาเราใส่เงินลงทุนลงไปเรามีความคาดหวังแบบนึงเรามีความเชื่อแบบนึงเชื่อว่าบริษัทนี้หุ้นตัวนี้กิจการดีรายได้ดีข่าวต่างๆน่าจะผลักดันให้ธุรกิจของเขาไปได้ดีแต่ว่ามันอาจจะเกิดเรื่องไม่คาดฝันยกตัวอย่างอย่างเช่นช่วงนี้เกิดวิกฤตหุ้นบริษัทไหนมันก็โดนเหมือนกันถ้าเกิดมันเกิดจากสภาวะตลาดเนาะแย่กันหมดเขาก็แย่กันหมดอย่างนี้เราอาจจะถือพักรอไว้ก็ได้
ครับ
ยังอาจจะยังไม่ต้อง cut loss แต่ถ้าเกิดบอกว่าเขากลับมาฟื้นกันแล้วนะแต่พี่คนนี้เขายังไม่กลับมาหุ้นตัวนี้ยังไม่กลับมาอันนี้ก็เป็นไปได้ว่ามันไม่ดีเหมือนเดิมนะครับแล้วก็นำไปสู่การที่เราจะตัดสินใจ
ครับ
cut loss หรือขายขาดทุนได้
แต่ถ้าเป็นเคสแบบคุณผู้ชมท่านนี้คือเขาต้องใช้เงินหรือว่ารออีกหน่อยดีรอให้มันขึ้นมาอีกสักเล็กน้อยไปกู้ที่อื่นมาแทนดีไหมอะไรแบบนี้โค้ชมีคำแนะนำยังไง
ครับ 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 จริงๆอ่ะมันก็สามารถทำได้ทุกรูปแบบเลยนะครับเป็นไปได้ว่าบางทีเราอาจจะไม่ต้องตัดสินใจขายหุ้นทั้งหมดที่เรามีก็ได้เราอาจจะพิจารณาเป็นรายตัวก็ได้หรือสินเชื่อนะครับเราอาจจะใช้เป็นสินเชื่อหมุนเวียนก็ได้นะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดการจ่ายอะไรบางอย่างมันอาจจะจ่ายด้วยบัตรเครดิตแล้วเราหมุนเวียนได้45วัน50วันถูกไหมแล้วครบเดือนปุ๊บเงินเดือนเราออกมาหมุนเวียนก็อาจจะเป็นตัวช่วยได้ไม่ต้องมา
ครับ
cut loss ตรงนี้ก็ได้หรือผสมผสานคือ cut loss บางส่วนตรงนี้บางส่วนก็ได้
บางคนมีหลายตัวเลย หลายสินทรัพย์วิธีการเลือกว่าเขาจะเลือกตัวไหนดีในการ cut loss เนี่ยเช่นตัวนี้ขาดทุนน้อย
ครับ
แต่ว่าอนาคตมันอาจจะไม่แน่นอนหรือว่าตัวนี้ขาดทุนเยอะมากไม่ไหวแล้วแต่ว่าโอกาสที่มันจะกลับมาอาจจะมีนะ
ครับ
คือวิธีการเลือกนี่เลือกไงดีฮะ
คือมันตัดสินใจ 100% เนี่ยมันยากนะที่จะบอกว่าอะไรจะเป็นเกณฑ์นะครับแต่ว่ามุมหนึ่งที่มันสำคัญมากคือเขาลงทุนแบบไหนด้วยถ้าเขาลงทุนแบบปัจจัยพื้นฐานเขาดูกิจการมาเนี่ยนะครับอันนี้อาจจะต้องดูอนาคตกิจการแต่ถ้าเกิดว่าเป็นการลงทุนเชิงเทคนิคของเขาอะเนาะเขาอาจจะต้องใช้กราฟใช้อะไรเป็นตัวช่วยละกันแต่ถ้าเป็นโดยไอเดียของพี่เนี่ยถ้าเราลงทุนในหุ้นตัวไหนไปแล้วมันติดลบไปเยอะอย่างเช่น
ครับ
40-50% เนี่ยตรงนั้นแทบไม่ต้องคัดแล้วนะครับมันเลยจุดตรงนั้นไปแล้วถ้ามันยังมีอนาคตอยู่แม้มันจะลงไปเยอะนะเราก็ยังเห็นร้านค้าของเขาเนี่ยเติบโตอะไรไปได้เราก็อาจจะเก็บไว้ก่อนก็ได้ ในขณะเดียวกันตัวบางตัวที่ลงมาเล็กน้อย
ครับ
แต่ดูแล้วธุรกิจของเขาไม่ดีเหมือนเดิมแล้วอย่างเงี้ยไอการที่มันลอสไปนิดนึงมันก็อาจจะเหมาะกับการที่เราจะขาย
แต่ดีที่สุดแสดงว่าเราควรมีเงินสำรองไว้ถูกไหมฮะ
ใช้คำนี้เลยแยกระหว่างเงินลงทุน กับเงินที่เป็นเงินสำรองเผื่อใช้จ่าย
ครับ
มันต้องแยกจากกันน้องๆสมัยนี้เนี่ยบางทีอาจจะเห็นการลงทุนในช่วงที่หุ้นกำลังวิ่งไปแรงๆนะครับสินทรัพย์ดิจิทัลวิ่งไปแรงๆเขาก็อยากจะให้เงินของเขาโตไวๆนะครับก็เลยเลือกวิธีที่เขาเรียกว่า all in ก็คือมีเท่าไหร่ก็ทุ่มเทไปตรงนั้นหมดเนี่ยแต่ว่าโดยหลักการจริงๆเนี่ยเราควรจะจัดสรรเงินสุดท้ายแล้วเงินมันต้องไม่ปนกันระหว่างเงินใช้จ่ายเงินสำรองและก็เงินลงทุน
ขอสรุปนิดนึงครับติดดอยหุ้นติดลบแต่ว่าต้องใช้ฉุกเฉินทำไงดีฮะ
อยากให้เราลองพิจารณาจากหลายๆ option ละกันนะครับอันที่หนึ่งก่อนก็คือถ้ามีความจำเป็นจะต้องขายจริงๆก็อาจจะลองมองดูตัวหุ้นที่เรียกว่าธุรกิจเขาอาจจะไม่โอเคเหมือนเดิมแล้วไม่ดีเหมือนเดิมแล้วแต่ถ้าเกิดว่าตัวไหนมันยังมีอนาคตยังไปได้นะครับเราดูเป็นก็อาจจะต้องเก็บไว้ก่อน2ครับก็อาจจะผสมผสานกับการหยิบยืมหมุนเวียนนะครับกับคนรอบตัวนะครับหรือว่าสถาบันการเงินก็เป็นไปได้นะครับพิจารณาเรื่องของเรียกว่าระยะเวลาการหมุนเวียนนะครับแล้วก็ดอกเบี้ยให้ดีนะครับเพื่อจะได้สินเชื่อที่ประหยัดที่สุดผสมผสานกันกับการ cut loss บางส่วนก็ได้แล้วแต่นะครับเหนือสิ่งอื่นใดครับสุดท้ายอยากให้แยกเงินให้ชัดเจนนะครับเงินใช้จ่ายเงินสำรองและเงินลงทุนนะครับอย่าปะปนกันมิฉะนั้นจะต้องมาตัดสินใจยากๆเหมือนน้องคนนี้นะครับ
วันนี้ขอบคุณโค้ชหนุ่มมากครับ
ครับผม
ช่วงต่อไปพบกับคุณทินโชคกมลกิจครับกับข่าวเศรษฐกิจแง่มุมเรื่องเงินเงินทองทองครับ
สวัสดีครับ นี่คือช่วงที่ 2 ของเงินทองของจริงกับผมทินโชคกมลกิจครับ ปฏิเสธไม่ได้นะฮะคุณผู้ชมในยุคปัจจุบันเนี่ยการซื้อขายสินค้าออนไลน์เนี่ยได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะครับ จนทำให้หลายคนเนี่ยผันตัวเองมาเป็นพ่อค้าแม่ค้าขายของออนไลน์นะฮะโดยมีข้อมูลนะครับบอกว่าพฤติกรรมของคนที่ช็อปออนไลน์นะฮะมีอัตราเติบโตเนี่ยสูงถึง 190% นะครับ 49% นี่มาจากคนกรุงเทพเลยนะฮะส่วน 39% มาจากคนหัวเมืองในต่างจังหวัดนะครับและ 31% มาจากชนบทจะเห็นตัวเลขนี่นะฮะมันเติบโตอย่างน่าตกใจเลยนะครับคราวนี้บางธุรกิจเขาอาจจะมองว่าเฮ้ยซื้อขายของออนไลน์มันอาจจะไม่ตอบโจทย์ก็ได้มั้งยกตัวอย่างเช่นพ่อค้าแม่ค้าที่ขายผลไม้เป็นต้นนะครับเขาบอกว่ากว่าจะส่งของถึงกว่าผู้บริโภคจะรับเนี่ยมันจะเสียแล้วหรือเปล่าหรือบางคนนะฮะต้องการซื้อสินค้าในจำนวนมากๆเขาก็อาจจะมองว่าเอ๊ะซื้อขายของออนไลน์เนี่ยมันสามารถที่จะส่งได้เหรอวันนี้ผมจะชี้ช่องทางให้เลยนะครับแหล่งซื้อขายสินค้าราคาส่งแบบยกลังของไทยนะครับก็คือขายยกลังของ Thailand Postmart นะฮะส่งตรงสินค้าจากแหล่งผู้ผลิตถึงมือผู้ประกอบการและผู้บริโภคโดยไม่ต้องออกไปไหนเลยนะครับหรือว่าผู้ประกอบการท่านไหนนะครับกำลังหาช่องทางในการขายของออนไลน์แล้วก็มาที่ Thailand Postmart นะฮะรวมถึงผู้ประกอบการที่กำลังหาสินค้าซื้อมาแล้วไปขายต่อนะครับก็ใช้บริการ Thailand Postmart ได้เช่นกันนะครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับได้ที่เว็บไซต์ thailandpostmart.com นะครับหรือว่าที่ Facebook Thailand Postmart หรือที่ Line นะครับ @thailandpostmart นะครับทั้งหมดนี้คือเงินทองของจริงกลับมาพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทางช่อง 7 HD กด 35 9:05 น.สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ